สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายนครับ วันนี้ฟุตบอลก็ลงทำการแข่งขันกันมากมายครับ ก็รายการไฮไลท์รายการใหญ่ก็อยู่ที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปครับ สองพันยี่สิบ ครับ ก็จาก เลื่อนมาแข่งใน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เนื่องจาก มีปัญหาทางด้านโควิดครับ สำหรับเมื่อคืนก็ เดนมาร์กก็ มีเหตุการณ์ช็อกนิดหน่อยครับ เนื่องจากผู้เล่น สำคัญ อย่างคริสเตียน อีริกเซนนะครับ ก็หมดสติในสนามนะครับ ก็เกมก็หยุดการแข่งขันไป พักใหญ่นะครับ แล้วก็กลับมาแข่งต่อก็ทำให้เดนมาร์กพลาดท่าแพ้ไปนะครับ สรุปเมื่อคืนก็ ในกลุ่มไลน์ก็พลาดไปนะครับ ก็วันนี้ก็ แก้ตัวใหม่นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ ชื่นชอบ การวิเคราะห์สไตล์หลังที่เฝ้าก็แอดไลน์มาได้ครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทครับ ก็ไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ ก็เป็นฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโรนะครับ ก็คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลา สองทุ่มนะครับ ก็เป็นอังกฤษนะครับ จะพบกับโครเอเชีย คู่นี้แข่งที่สนามอังกฤษนะครับ ที่เวมบลีย์กรุงลอนดอนครับ ผลงานการพบกันนะครับ ห้า ครั้งหลังสุด head to head ก็เป็นทางฝั่งอังกฤษนะครับชนะไป สาม ครั้ง โครเอเชียชนะ หนึ่ง ครั้ง และเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของโครเอเชีย ขออภัยนะครับ ของอังกฤษนะครับ ก็มีชนะรวด นัดล่าสุด ชนะโรมาเนียในเกมอุ่นเครื่องครับ ผลงานดีครับ อังกฤษชุดนี้ก็ นำทีมโดย แฮร์รี่เคนนะครับ แล้วก็ฟิลโฟเดน มาคาแรชฟอร์ด แล้วก็ที่ถอนตัวไปก็มีทางฝั่ง กรีนวูดครับ แล้วก็ อังกฤษก็ถือว่า ได้เปรียบนะครับเล่นในสนามตัวเองครับ ส่วน ทางฝั่งโครเอเชียนะครับ ก็นำทีมโดยลูก้าโมริชนะครับ โครเอเชียนี้ก็ ห้า นัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นะครับ แพ้ แพ้ หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดแพ้กับเบลเยียมไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่งบอลเกตบอลก็ยังเป็นทางฝั่งอังกฤษนะครับ โดย อังกฤษเกมนี้เล่นที่ สนามเวมบลีย์นะครับ กรุงลอนดอนครับ ดูแล้วก็ได้เปรียบเรื่องแสง เสียงเชียร์นะครับ ก็เป็นอังกฤษนะครับ น่าจะเอาชนะโครเอเชียได้นะครับ เนื่องจากเกมรุกค่อนข้างดีนะครับ สกอร์ที่คาดก็ สองศูนย์ นะครับ เป็นอังกฤษนะครับ ที่เอาชนะโครเอเชียไปสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้เชียร์อังกฤษครับ ไปต่อที่คู่ที่สองนะครับ ก็แข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มนะครับ ก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปยูโรนะครับ ก็ที่สนามเนเธอร์ชาติอารีนานะครับ ที่กรุง บูคาเรสต์นะครับ ประเทศโรมาเนียนะครับ ก็เป็นคู่ระหว่างออสเตรียนะครับ จะพบกับมาซิโดเนียนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกันสองครั้งนะครับ เป็นออสเตรียนะครับ ชนะไปทั้งสองครั้ง ผลงานห้านัดหลังสุดของออสเตรียนะครับ ก็มีชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับ นัดล่าสุด เสมอกับสโลวาเกียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนทีมเยือนมาซิโดเนียนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดก็มีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง นัดล่าสุดเอาชนะคาซัคสถานไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ก็คู่นี้ผลงานก็ยังเป็นทางฝั่งออสเตรียนะครับ ที่เห็น ได้ชัด กว่านะครับ ผลงานดีนะครับ โดยเฉพาะ เกมรุกนะครับ ส่วนมาซิโดเนียนะครับ ก็ ผลงานก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เกมรับยังมีปัญหาอยู่นะครับ เสียประตูง่าย ยังมองไปที่เรื่องฝั่งออสเตรียนะครับ น่าจะเอาชนะได้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ สองศูนย์ นะครับ เป็นออสเตรียนะครับ ที่ เอาชนะมาซิโดเนียไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ คู่นี้ฟันธงเชียร์ ออสเตรียนะครับ มาต่อที่คู่ ที่สองนะครับ คู่ที่สามนะครับ ขออภัยนะครับ ก็เป็นทางฝั่ง เนเธอร์แลนด์นะครับ จะพบกับ ยูเค นะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาตีสองครับ ก็จะแข่งกันที่สนามแอมสเตอร์ดัม ในกรุง ในประเทศฮอลแลนด์นะครับ คู่นี้จะ ฮอลแลนด์เล่นในสนามตัวเองครับ คู่นี้เคยพบกันมาสองครั้งนะครับ ก็เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับ ชนะไปหนึ่งครั้งและเสมอกันหนึ่งครั้ง ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับ ก็มีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดก็เอาชนะจอร์เจียไปสามประตูต่อศูนย์ครับ ผลงานดีนะครับ ส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับ เกมนี้ก็จะไม่มีเฟอร์จิลฟานไดนะครับ ที่เกิดอาการบาดเจ็บนะครับ ส่วน ยู เค นะครับ ห้านัดหลังสุดก็จะ ชนะไปสองครั้ง แล้วก็เสมอกันไปสามครั้งนะครับ นัดล่าสุดเอาชนะไซปรัสไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ ผลงานดีเช่นกันครับ คู่นี้ก็ผลงานดีทั้งคู่นะครับ แต่ยังมองไปที่ฝั่งฮอลแลนด์นะครับ เกมรุกทีเด็ดทีขาดครับ แล้วก็เล่นในบ้านตัวเองครับ ดูแล้วน่าจะเอาชนะยูเครนไปได้นะครับ เนื่องจากยูเครน ฟอร์ม ไม่ค่อยดีนะครับ ขออภัยนะครับ ฟอร์มดีเช่นกันนะครับ แต่ ต้องเล่นที่ สนามฮอลแลนด์ ก็เสียเปรียบครับแล้วก็เกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังมอง ไปที่ฮอลแลนด์นะครับน่าจะเอาชนะยูเครนได้ไม่ยากครับสกอร์ที่คาดก็ สองศูนย์ ครับเป็นเนเธอร์แลนด์ครับที่เอาชนะยูเครนไปสองประตูต่อศูนย์ครับ มาต่อที่ คู่ที่สี่นะครับก็เป็นฟุตบอลนอร์เวย์นะครับเป็นมาฟุตบอลลีกกันบ้างนะครับ ก็เป็น ลีกในนอร์เวย์นะครับเป็นสตอมก็อตเซตครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของโรเซนบอร์กนะครับคู่นี้จะลก ขออภัยนะครับจะคิกออฟกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดของโรเซนบอร์กนะครับก็ชนะไปสองครั้งและเสมอหนึ่งครั้งห้านัดหลังสุดของสตอมก็อตเซตนะครับก็มีชนะหนึ่ง เสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดเสมอ บานไปศูนย์ประตูต่อสามครับผลงานไม่ดีครับจะหนักไปทางแพ้นะครับส่วนทีมเยือนโรเซนบอร์กครับผลงาน ห้านัดหลังสุดก็ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดชนะสตาร์บิกไปสี่ประตูต่อสองผลงานดีนะครับ คู่นี้ ยังมองไปที่ทีมเยือนนะครับโรเซนบอร์ก ทั้งเกมรุก เกมรับยังดีกว่าสตอมก็เสร็จครับสตอมก็เสร็จถึงแม้ขออภัยนะครับสตอมก็เสร็จครับถึงแม้จะเล่นในบ้านนะครับ ก็ยัง สู้โรเซนบอกไม่ได้นะครับดูแล้วนะโรเซนบอกน่าจะเอาชนะไปได้นะครับสกอร์ที่คาดก็ หนึ่งสอง ครับเป็นสตอมก็เสร็จนะครับที่เปิดบ้านแพ้กับโรเซนบอกไปหนึ่งประตูต่อสองคู่นี้เชียร์โรเซนบอกนะครับ ไปต่อที่คู่สุดท้ายนะครับ ก็เป็นโบริกิมนะครับจะพบกับเอ็มดอนจาเรนครับคู่นี้จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาห้าทุ่มครับ ผลงานห้านัดหลังสุดก็เป็นโบริกิมนะครับชนะไปสี่ครั้งและเสมอหนึ่งครั้งครับส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของโบริกิมครับชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งผลงานดีนะครับ ส่วน เอ็มจอนดาเรนนะครับชนะไปสองครั้งเสมอสองนะครับแพ้สองนะครับผลงานก็ไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนโบริกิม ทำผลงานได้ดีนะครับขออภัยนะครับเกมในบ้านนะครับ ทำผลงานได้ดีนะครับ ดูแล้วน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเอ็มดอนจาเรนไปได้นะครับสกอร์ที่คาดก็ สามศูนย์ นะครับเชียร์โบริกิมนะครับสรุปห้าทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับเป็นอังกฤษ ออสเตรีย เนเธอร์แลนด์โรเซนบอร์กโบริกิมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ